ไฮเปอร์ไนโตรเจนนะครับ ไฮเปอร์ไนโตรเจนเป็นโรคที่ก่อให้เกิดการสูญเสียในสวนทุเรียนปริมาณที่สูงนะครับท่านผู้ชม เกิดปัญหามากมายในสวนทุเรียนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะโทษเชื้อรามั่ง โทษเรื่องฝน โทษเรื่องต่างๆนะครับ แต่ว่าสาเหตุที่แท้จริงนะครับท่านผู้ชม เท่าที่ผมได้เข้าไปติดตามแล้วก็ศึกษานะครับ ส่วนใหญ่จะมาจากไฮเปอร์ไนโตรเจนทั้งนั้นนะครับ ก็คือปริมาณไนโตรเจนปริมาณที่สูงนะครับท่านผู้ชม วิการนะครับ วิการของต้นทุเรียนก็จะต้นใหญ่นะครับ โตไวอวบใบเขียวนะครับ แต่ไม่ทนโรคนะครับ จะเกิดปัญหาตอนอายุ ห้า ปี หก ปีถึง สิบ ปีนะครับ ทุกอย่างลักษณะจะตรงกับเหมือน ตรงตามวิชาการหมดเลยนะครับ ในเรื่องของการเจริญเติบโต ต้นทุเรียนมันจะโตดีนะครับ แล้วก็ ใบเขียวนะครับ มันจะ ตามลักษณะของความต้องการของคนที่ขายปุ๋ยจะ บอกตรงตามตำรานั้นหมดเลยนะครับ ก็คือว่า ใส่ปุ๋ยเข้าไป ยี่สิบ วันหรือ สิบห้า วันมันจะรัดใบอ่อน หรือมันจะแตก มันจะโต มันจะเขียวนะครับ สิ่งที่เรามองเห็นว่ามันเขียวนั่นคือไฮเปอร์ไนโตรเจนนะครับท่านผู้ชม สาเหตุจาก การเกิดไฮเปอร์ไนโตรเจนนะครับ ก็คือเรื่องการเราใช้ไนโตรเจนเยอะเกินไปนะครับท่านผู้ชม คำถามมีอยู่ว่า เราไม่เคยใช้ยูเรียเลยทำไมมันถึงเกิดปัญหาขึ้นมาได้นะครับท่านผู้ชม ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่นะครับ ที่ เราไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่ ผู้จัดจำหน่ายหรือผู้ทำผลิตภัณฑ์ออกมานะครับ พยายามที่จะทำให้มันเกิดการเขียวก่อนอันดับแรกนะครับ ทุกผลิตภัณฑ์นะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะให้เกษตรกรได้เห็นความแตกต่าง เวลาเราใช้หรือเราใส่ผลิตภัณฑ์ลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายกรดอะมิโนนะครับ น้ำตาลทางด่วนคีเลต ปุ๋ยเคมี ไคโตซานนะครับ ปุ๋ยทางใบ ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยเกล็ด สารพัดทุกอย่างที่เราใช้อยู่นะครับ มันจะเป็น ตัวดึงนะครับ แล้วก็เป็นตัวกระตุ้นนะครับ เป็นตัวที่มี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไนโตรเจน เป็นตัวหลักที่ บริษัทหรือโรงงานก็จะทำให้มันเกิดความประทับใจก่อนก็คือ ทำให้ต้นทุเรียนมันเขียวมันโตมันรัดนะครับ แต่ว่า ในสภาพประเทศร้อนชื้นนะครับ โดยเฉพาะประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมมันมี สิ่งที่มาเป็นปัจจัยที่เรามองไม่เห็น หรือปัจจัยที่เราคาดไม่ถึง เข้ามาด้วยนะครับ ก็คือเรื่องน้ำฝนนะครับ อากาศชื้นนะครับ ในอากาศก็มีไนโตรเจนนะครับ ในปริมาณน้ำฝนก็จะมีไนโตรเจนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็อีกที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องการบล็อกของตัวแร่ธาตุนะครับ มันบล็อกตัวแร่ธาตุตัวฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับ แล้วก็แร่ธาตุรองแร่ธาตุ รายย่อยต่างๆนะครับ แต่เราก็อัดตรงปุ๋ยเข้าไป มันก็จะทำให้ มีการ ดึงไปใช้แต่เฉพาะตัวไนโตรเจนหรือยูเรียเองนะครับท่านผู้ชมมันจะเกิดปัญหา สุดท้ายมันก็จะเกิดปัญหาเรื่องไฟทอปธอร่าแล้วก็เกิดปัญหาเรื่อง ต่างๆนะครับ ขึ้นมาในสวนทุเรียนนะครับเสร็จแล้วเราก็วนมาใช้ยาเป็นวัฏจักรนะครับท่านผู้ชม ก็ ฝากท่านผู้ชมนะครับ ในเรื่องการ ใช้ตัวไนโตรเจนนะครับ มันปริมาณที่สูงมากนะครับใน สวนทุเรียนนะครับ มันจะทำให้ แม้แต่ต้นเก่าๆนะครับ ต้นแก่ๆที่เราไม่เคยใช้ไม่ว่าจะเป็น สารต่างๆเข้าไป มันจะกระตุ้นทำให้มัน รัดใบอ่อนหรือแตกใบอ่อน มันจะทำให้กิ่งมันเปราะนะครับท่านผู้ชม กิ่งมันเริ่มเปราะท่านผู้ชมจะสังเกตนะครับ ต้น ยี่สิบสามสิบ ปี ถ้าเราใช้ไปเยอะๆนะ กิ่งนะครับ กิ่งมันจะเปราะใบมันจะ ดกจริงนะมัน มีใบเขียวใบใหญ่ใบเยอะจริงๆนะครับ แต่ว่ามันกิ่งมันจะเปราะ ใช้ไปหลายๆปีมันจะเปราะสุดท้ายมันก็จะเกิดเป็น ไฟทอปธอร่านะครับ ไฟทอปธอร่าเป็นสาเหตุที่ปลายเหตุนะครับท่านผู้ชม แต่ว่า ตัวไนโตรเจนเนี่ยนะครับ ที่เราใช้โดยที่ไม่เข้าใจนะครับ สารหรือ product ที่เราใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไคโตซานก็จะเป็นตัวตรึงไนโตรเจนเข้ามานะครับ สาหร่ายก็จะมีไนโตรเจนนะครับ เป็นยูเรียเองนะครับท่านผู้ชม พวกสิ่งต่างๆ พวกที่เป็น product ต่างๆ ก็จะเป็นส่วนประกอบของไนโตรเจนปริมาณที่เยอะนะครับ ปุ๋ยขี้ค้างคาวนะครับ ก็มีส่วนผสมที่เป็นตัวไนโตรเจน ปริมาณที่สูงเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า ถึงมันจะมีฟอสฟอรัสปริมาณที่พอใช้ได้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายมันก็ มี การรวมตัวของไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนหรือการตึงจากอากาศลงมานะครับ มันมีทำให้ สิ่งที่นักวิชาการคำนวณไว้นะครับ มันผิดพลาดหมดนะครับท่านผู้ชม แต่ผลหรือ สิ่งที่จะตกทอดไปถึง ชาวสวนก็คือทำให้ทุเรียนป่วยนะครับ ป่วยเป็นไฟทอปธอร่าต่างๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็วนกลับมาใช้ สารกำจัดเชื้อราหรือสารเคมีต่างๆเข้ามาเป็นวัฏจักรนะครับท่านผู้ชม ก็ฝากดูคลิปนะครับ การ เจริญเติบโตของทุเรียนที่มี คุณภาพแล้วก็มีการ balance นะครับ ก็เชิญติดตามดูคลิปนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่ สิบสาม สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จะ มาตามชมนะครับ แปลงที่ใช้ผ้าใบในการ คลุมหน้าดินในการที่จะ ปลูกทุเรียนนะครับ ปีนี้ ต้นนี้จะครบปีนะครับท่านผู้ชม ที่นี่จะใช้กิ่งข้างในการปลูกนะครับ พอปลูกไปพอมันฟื้นตัวมันจะปรับมาเป็นกิ่งกระโดงหมดนะครับ เพราะว่ามันแข็งแรงนะครับ มันจะ รัด กิ่งนะครับ รัดใบขึ้นมาเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นฉัตรนะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วเขาก็จะไม่ค่อยแตะต้องนะครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องไปแต่งกิ่งแต่งตัดแต่งอะไรมันเยอะนะครับ ให้มัน มีการ รัดมีการ แตกยอดนะครับ มีการแตกกิ่งนะครับ โดยธรรมชาติของเขานะครับ ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ เมื่อเรา เอาผ้าดำในการคลุมนะครับ มันจะทำให้ โปร่งนะครับ ระบบรากมันเดินได้ดีนะครับ มันถึงมีการ รัดของใบได้ดีนะครับ นี่เป็นแปลงที่ปลูกใหม่ของลุงยงนะครับ ใช้ผ้าใบในการ คลุมหน้าดินนะครับ เนี่ยนะครับ ใช้ผ้าใบในการคลุมหน้าดิน รอดทุกต้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งยากมันมาก ไม่ต้องมาถอน ไม่ต้องมาตัดหญ้า ไม่ต้องมาถอนหญ้า ไม่ต้องมาดูแลอะไรมันมันมันมากเลยนะครับ ปล่อยให้มัน อยู่อย่างธรรมชาตินะครับ มันจะ ระบบรากมันไปดีนะครับ มันไปไกลมันไปเร็วนะครับ มันถึงรัด ส่งให้เห็นถึงใบนะครับ เมื่อมัน ส่งถึงใบมันก็จะทำเนี่ย ทำให้ใบมัน มีการพัฒนาโดยธรรมชาตินะครับ ใบมันจะเหนียวนะครับ แข็งเหนียวนะครับ ไม่กรอบนะครับท่านผู้ชม ประเทศไทยส่วนใหญ่นะครับ หรือชาวสวนส่วนใหญ่ระวังนะครับ ในเรื่องของการ สำลักหรือว่าการให้ยูเรียปริมาณที่สูงนะครับ การเจริญเติบโตของ ทุเรียน โดยการ เร่งหรือการขยายด้วยการใช้ ปุ๋ยนะครับ โดยการ ผลักดันของ ยูเรียนะครับไนโตรเจนปริมาณที่สูงนะครับท่านผู้ชมมันจะทำให้ต้นทุเรียนมันจะเปราะนะครับ มันจะ เนื้อมันจะไม่แน่นนะครับ เมื่อเนื้อมันไม่แน่นมันเปราะบางอนาคตนะครับ มันจะป่วยเป็นไฟทอปธอร่า ในปีที่เจ็ดปีที่แปดนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอปัญหากัน ปริมาณที่เยอะนะครับ แล้วก็เครียดนะครับ แล้วก็ ไม่สามารถที่จะแก้ได้นะครับ การบริหารจัดการสวน สวนทุเรียนตอนนี้ประมาณสัก ที่ให้ผลผลิตอยู่ที่อายุ เจ็ดแปด ปีนะครับ ป่วยเป็นไฟทอปธอร่าโรคเน่ารากเน่าโคนเน่าเนี่ยนะครับ เชื้อราไฟทอปธอร่าเนี่ยมัน ตายปริมาณที่สูงนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์หลาย หลายเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วต้องมาปลูกใหม่นะครับ สูญเสียโอกาสสูญเสียเวลานะครับท่านผู้ชม การใช้ ปุ๋ย การใช้สารเคมีต่างๆที่เขา บอกว่ามันโตดีมันรัดใบดีอะไรพวกนี้มันมีส่วนผสมส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัว ไนโตรเจนนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปของสาหร่ายหรืออยู่ในรูปของ อ่า ต่างๆนะครับ อยู่ในรูปของ product ต่างๆ จะเป็น หรือปุ๋ยนะครับ มีไนโตรเจนปริมาณที่สูงนะครับ นอกจากที่เราเสริมเข้าไปแล้วนะครับท่านผู้ชม อากาศนะครับ อากาศ ชื้นนะครับ ฝนตกนะครับ ในเขตร้อนชื้นนะครับ มี ปริมาณของไนโตรเจน ปริมาณที่สูงอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม มันจะทำให้ เรา ปลูกต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนะครับ โดยเฉพาะทุเรียนมีผลกระทบแน่นอนนะครับ การที่เรามองเห็นว่ามันสวยมันโตดีโดยการใช้ เร่งนะครับ มันจะทำให้ ถ้าระบบรากมันไปได้ไม่ดีนะครับ มันจะทำให้เกิดการดึง ของตัวไนโตรเจนมาใช้เยอะนะครับ มันเยอะมากนะครับพอมันเยอะมากมันโตไวใบมัน รัดเร็วนะครับ แต่ระบบรากจะเป็นตัวที่จะดึงเอาตัวอาหารขึ้นมาใช้นะครับท่านผู้ชม ยังไงเราก็ต้องดูแลระบบรากเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ให้ระบบรากดึงเอาขึ้นมาใช้ได้อย่างสมดุลนะครับ สมดุลแบบไหนนะครับท่านผู้ชม สมดุลก็คือ มีตั้งแต่ไนโตรเจน มีตั้งแต่ฟอสฟอรัส มีตั้งแต่โพแทสเซียม มีตั้งแต่เหล็ก มีตั้งแต่แคลเซียม มีตั้งแต่โบรอน ซิงค์ คอปเปอร์ แมงกานีส สิ่งต่างๆ อีก สี่ห้าสิบ ตัวรายเล็กรายน้อยนะครับ ให้มันดึงขึ้นมาใช้ด้วยกระบวนการ ของธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะใช้ รูปแบบไหนนะครับ ถ้าเราเสิร์ฟหรือเสริมเข้าไปเยอะนะครับ มันจะทำให้ เวลาที่ทุเรียนให้ผลผลิตแล้วมันจะน็อกนะครับ เนื่องจากว่า ต้นของ ทุเรียนเนี่ยมันโตไวขยายไว ความหนาแน่นของ เนื้อของทุเรียนเนี่ยมันจะ เบาบางนะครับ เราสังเกตเวลาเราให้ ยูเรียหรือไนโตรเจนสูง กิ่งมันจะเปราะนะครับ เวลาเราหักมันจะดังเปราะนะครับท่านผู้ชม ใบเวลาเราจับมันจะแข็งมากแล้วก็มันจะกรอบมันจะฉีกขาดง่ายนะครับ นั้นเราต้องสังเกตนะครับท่านผู้ชม การที่ เราพยายามที่จะศึกษาที่จะให้ระบบรากมันดึงขึ้นมาใช้โดยธรรมชาตินะครับ มันจะส่งผล โดยการที่จะดึงเอาตัวแร่ธาตุขึ้นมาใช้อย่างสมดุลนะครับ สมดุลก็คือ อ่ามันเหนียวนะครับเนี่ยเหนียว มันเหนียว มันไม่เปราะ มันไม่บาง มันจะ ดึงขึ้นมาได้ทั้งแคลเซียมทั้งทั้งเหล็กทั้งทุกอย่างนะครับ มันจะทำให้เนื้อของ อ่าต้นทุเรียนมันแข็งนะครับ ผนังของเซลล์มันแข็งแรงนะครับ เมื่อผนังของเซลล์มันแข็งแรงมันจะ ส่งผลถึง ทุเรียนตอนอายุ สามสี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีนะครับ มันจะอยู่กับเรานาน มันจะไม่ค่อยเป็นโรคนะครับ มันจะไม่ป่วยเป็นไฟทับเทล่า มันจะไม่ป่วยเป็นโรคอย่างอื่น มันจะให้ผลผลิตให้เราเยอะนะครับท่านผู้ชม สิ่งสำคัญอยู่ที่ระบบรากนะครับท่านผู้ชม แล้วก็การดึงเอาตัวแร่ธาตุขึ้นไปใช้ประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ